สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะ กินข้าวแลงเด็กคือเก่าอีกมื้อนี้ได้อบไก่พุ่นน่ะจานบักเป่งคือเก่า
Yeah.
ผัดกะเพรากุ้งใส่ลูกชิ้นจ้า ผัดอ่าข้าวผัดไก่ตำแครอทคือเก่าแล้วก็แกงเห็ดเก่าที่มื้อนั้นจ้ะยังยังหลายอยู่ในซองแข็ง ได้ข้าวเหนียวมาจ้ามาพี่น้องมากินให้มันเบิดจักบาทลูก
Uh, how about ครับ
ทุก
Oh,
ก่อยจักบาทเท่า
oh, not much.
สามบาท
Sound bad.
สามบาทกินจนอ้วนพุ่นละกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
Oh, come on.
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวอุบลมากินข้าวนำกันจ้า Tonight we have dinner with um, a grilled chicken wing, chicken drumstick, fried rice chicken, stir fry prawn, um, meatball basil, and again carrot. Can't leave out them.
Nope.
<laughs> And it's all so vegetable. Please come join us for dinner tonight. Come on, guys.
Happy days.
Mm. Oh, sorry, Mom, go.
ว่าเอาแต่เอาแต่ก่อน
Ooh, that's hot.
กินตัวเดียวกันว่าเท้าเฮา
Oh, yeah.
อืมเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพ่อใหญ่กับลูกโจนว่าเพิ่งเสิร์ฟเย็นพุ่นละว่าเก็บข้อแล้วพี่น้องเอ้ยเก็บข้ออยู่เอาเด้อจะกินข้าวน้องฝนเอ็มกินข้าวหม่ำเด้อล่ะน้องนุ่งเบิดทุกคนจ้ามากินข้าวพี่วิไลเด้อค่ะ อืมอืมทั้งพ่อใหญ่ทั้งลูกชายจะสิเลิกงานมาฮอดจากค่ำโอ๊ย
Mm-hmm. Mm.
Mm-mm-mm.
I'm just rang before actually. That's how I am. Mm.
What you call Nokia?
Come Charlene. โอ้
My name is Cal. <laughs>
น้องเก๋มากินข้าวน้ำยายแล้วล่ะโอ้ลืม ลืมนางเอกประจำคณะเฮาบ่ได้ตัว เปิดแล้วบ่ได้ก้อยสิเลขสิออกแล้วสิบ่บอกเลข <laughs> น้องเกลโน้กินข้าวหน้าเด้อละอาจารย์เฮาได้หั่นหลานสาวบอกเลขแม่นแม่นได้พี่น้องเอ้ยอืมเพชรบอแมมฮันได้ซิมเนาะข้าวผัดโอ้ยอันกะเพรา No, I can't eat too hot in my throat. I just ask.
Good. It's very good.
เฮ็ดกะเพราให้เขาแต่ว่าบ่ซิมจ้ะย่านมันเผ็ดแห้งแสบคอสาวอุบลแนวก็คนเป็นไทรอยด์เนาะจ้ะบ้านขะย่ามบ่สำบายทอนซิลอักเสบไวไวเด้พี่น้อง
What tissue?
อืม
Okay.
แซ่บบ่เฒ่า
Hmm.
อืมแซ่บรึบ่แซ่บรึนี่
Tap tap. Oi.
กินบ่หนังไก่
Right. Thanks very much.
Oh, what?
ชาวอุบลบ่ค่อยมักกินหนังไก่เด้พี่น้องจักเป็นหยัง
Ah. What's that today? fourteenth, so what, another eight weeks? Hmm.
That's, I heard M side, but
Okay.
have a look anyway.
Hmm.
And Carolyn, give me the detail about Kiwi Saving. You can go and have a look.
Mm-hmm.
She reckon you can take out up to ten thousand.
Mm-hmm.
อืม เว้าเรื่องอันรัฐบาลเขาสิซอยอีกจากไปฮอดอีกประมาณแปดอาทิตย์คือหยังวะซอยเงินพวกพวกอันบ่มีงานทำนะจ้ะได้ยินว่าจั่งซั้นน่ะยังไงหรอได้ยินประกาศออกมาบางคำหันจ้ากับสบายแน่นอนพี่น้อง <laughs> ย่านบ่มีเงินกินข้าวแบบว่าคนอ่ะคอมเพลนหลายนะพี่น้องเพิ่นก็เลยยืดเวลาไปอีกซอยต่อไปอีกนะจ๊ะแม่นว่าถึงสิเปิดประเทศเนาะคนเฮาก็บ่ใช่ว่าสิเฮ็ดงานแล้วได้เงินปุ๊บแม่นบ่ล่ะก็ต้องกินต้องใช้คู่มื้อผู้ใดก็ได้
Oh, so good.
เว้าหลายบ่ได้พี่น้องมื้อนี้เจ็บคอจ้ะ ก็สิ
I reckon um, <coughs> everyone must have started work back at work today because
Really busy.
traffic was crazy.
Mm.
Everyone's out, I think.
That's good. I think everyone just can't wait to get out of the house.
Hmm.
ใช่ไหม
Start making some money.
เอาหนังไก่ <laughs> ถามว่าหนังไก่หมู อืม เอา เวลาคือสิไหวแต่คันแซ่บ อืม ลาพี่น้องไปก่อนเนาะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตาม
ขอบคุณครับ